ยิ่งก้าวโลกของเราก็ยิ่งกว้าง ยิ่งมีข้ออ้าง โลกของเราก็ดูแคบ ดิฉันคำพันธ์ประวัติศรีหรือโค้ชคำพันธ์เพชรลำชี ก่อนอื่นเลย ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า ตัวของดิฉันเอง ก้าวเข้ามาอยู่ที่ ที เจ แปดเก้า Product จำกัด ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องธุรกิจเลยแม้แต่น้อยนะคะ เพราะว่าสุขภาพตัวเองไม่ดี เป็นสาวโรงงานเย็บผ้ามาเกือบจะยี่สิบปีเห็นจะได้เนาะ คือเป็นคนที่ถ้าได้ทำงานแล้วก็คือรักงานที่ตัวเองทำ ทำแล้วมีความสุขเราก็ทำ โดยไม่คำนึงถึงเรื่องสุขภาพเลย จนมาวันหนึ่งเนาะ อาการเหนื่อยของตัวดิฉันเองก็เริ่มผิดปกติ คือมันเหนื่อยมาก มันมันบอกไม่ถูกว่ามันเหนื่อยแบบไหน จึงได้ตัดสินใจลาออกจากงานมาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน โดยที่ยังไม่ได้ไปทำการรักษานะคะ พอมาพักสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มดีขึ้น จึงตัดสินใจไปหางานมาทำอีก คนเคยทำงานก็ไม่มีรายได้เกิด ก็อยากทำงานเหมือนเดิม จึงไปหางานเย็บผ้ามาทำเหมือนเดิม ไม่ถึงสองเดือนค่ะทุกท่าน อาการเหนื่อย มันก็เริ่มเข้ามาเยือนอีก ในตัวดิฉันแต่คราวนี้มันหนักมาก โดยที่ตัวดิฉันเองต้องนอนพักก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นมาทำงานต่อได้ นานวันเข้า ยังเย็บผ้าอยู่นะคะ ยังไม่รักษาตัว คือหายหายจากการเหนื่อยก็ทำงานต่อ ทำไปสักระยะหนึ่งก็ไม่ถึงเดือนอีก อ้าวทำไมร่างกายเราเป็นแบบนี้ ก็เลยตัดสินใจไปตรวจ ที่คลินิกวันเพ็ญอำเภอพลนะคะ ผลปรากฏว่าการเหนื่อยผิดปกติ ความเสี่ยงมันมาหมดเลย ทุกท่านว่าเยอะนะคะ มีทั้งเสี่ยงเรื่องความดัน เสี่ยงเรื่องเบาหวาน เป็นทั้งกรดไหลย้อนนะคะทุกท่าน อันที่ร้ายที่สุดก็คือ มาเจอเนื้องอกบริเวณเต้านมข้างซ้าย เป็นเนื้องอกไม่ใช่ซีสต์นะคะ แต่ ไม่ไปทำการรักษา มาหาสมุนไพรทานเองอยู่ที่บ้าน ไม่ตอบโจทย์ จนวันหนึ่ง ก้อนเนื้อเริ่มโตขึ้นโตขึ้น อยู่กับตัวดิฉันเองแค่สองเดือนมันสามารถโตขึ้นได้เกือบจะสิบเซนนะคะ จึงตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล ขอใบส่งตัว พอคุณหมอเห็น คุณหมอก็ เอ็กซเรย์ถ้าคุณหมอก็บอกว่าก้อนเนื้อนี้ใหญ่มาก ส่งตัวดิฉันไปที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เพื่อที่จะไปทำการผ่าตัด ตัวของดิฉันเองนี่กลัวมากคือการผ่าตัดแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนาะ ยังไงเราก็ต้องเอาออก ทำทำเรื่อง ดำเนินการไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะทุกท่าน ตัวดิฉันได้ทำการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกณตอนนั้น คุณหมอบอกว่าใหญ่ขนาดนี้ ท่านกลัวทุกท่านเลย เพราะว่ามันเสี่ยงมะเร็งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคิดมันเป็นก้อนเนื้อ พอตัดพอตัดออกมาปุ๊บ มาที่บ้าน คราวนี้ กลัวมากก็เลยก็เลยหา สมุนไพร แต่คือเป็นความโชคดีของตัวดิฉันเองนั่นแหละ ต้องขอขอบคุณท่านประธานเตือนใจมารอยปรบมือให้ท่านประธานแล้วก็ทีมท่านที่ปรึกษาด้วยค่ะ ท่านมาส่งส่งต่อเอง ด้วยตัวของท่านเอง วันนั้นเพื่อนมาแนะนำแต่ก็ยังไม่เชื่อ แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นเพื่อนกันก็เลยไปฟัง พอไปฟังปุ๊บก็อธิษฐานจิตเลยว่า ถ้าสินค้าดีจริงตอบโจทย์ ขอให้ตัวดิฉันเองเนี่ย ได้สินค้าไปสักหนึ่งชิ้นแม้จะเป็นชิ้นเล็ก ก็จะตัดสินใจเอาเอาสินค้าจากท่าน ไปคนสุดท้ายนะคะทุกท่านคนสุดท้าย บังเอิญไปจับฉลากได้สินค้าออกมาคนที่สอง เป็นหยินหยางหนึ่งขวด ตัดสินใจรับรับเลยพลูคาวสามขวดมาดูแลตัวเอง จากแผลที่มาใหม่ๆมันแห้งเร็วมาก มันเริ่มไม่มีอาการปวด มันมันทำให้เรานอนหลับได้ เอ้า ทำไมสินค้าของท่านประธานเตือนใจมาลอยทำไมมันว้าวแบบนี้มันดีอย่างนี้ทำให้เราหายเหนื่อย จากคนที่เหนื่อยเดิน เดินตามถนนรถสิบล้อรถพ่วง ผ่านก็ยังจะล้มนะคะทุกท่าน มันเหนื่อยแบบ บอกไม่ถูกเหนื่อยมาก ทานไปหมดหนึ่งขวดนะคะ การกระทุ้ง ตามที่ตัวดิฉันได้ฟังคือท่านบรรยาย ทีมอาจารย์บรรยายท่านจะบอกว่า ถ้าถูกกับใครมันจะกระทุ้ง ทุกโรคนะคะทุกท่าน การกระทุ้งนี้หนักมาก ตัวดิฉันเองลืมบอกเกณฑ์ด้วย ไมเกรนมันเหมือนหัวเลยนะคะทุกท่านต้องทนให้ได้ จากปวดมากๆถ้าทุกท่านทนได้มันจะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ ตัวที่ตรงตรงที่เป็นแผล แห้งแห้งเร็วแล้วก็กระทุ้งมีอาการปวดหน้าอกแล้วก็ไปข้างหลังนอนไม่ได้ตอนที่กระทุ้งนะคะ แล้วก็กรดไหลย้อน แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ตัวยินหยางของท่านประธานช่วย อันนี้ก็คือว้าวที่สุดเลยเพราะว่าตอนนั้นคือได้ตัวยินหยางเป็นจับฉลากแล้วก็รับภูข่าวมา พอทานไปสามขวด อาการปวดทุกอย่าง นะคะมันเริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆคราวนี้ไม่คำนึงเลย ว่ายังไงก็แล้วแต่ขอให้สุขภาพตัวดิฉันเองนี้ดีขึ้น ไปกับทีมท่านที่ปรึกษาไปที่พุทธไทยสงฆ์อีก ไม่ลังเลนะคะโดยที่ยังไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจเลยแม้แต่น้อย คุณจะมี พี วี คุณจะได้ พี วี คุณจะมีค่าตอบแทนอะไรไม่สนทั้งนั้น ขอให้ตัวดิฉันสุขภาพแข็งแรงก็พออันนี้คือ ความคิดของตัวดิฉันเองนะคะ ไปที่พุทธไทยสงฆ์รับมาอยู่ที่สามสิบขวดในตำแหน่งไดมอนด์ไม่ลังเลเลยทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆจนร่างกายจนแปดขวด หมดไปตั้งแปดประมาณแปดขวดนะคะร่างกายมันเริ่มตอบโจทย์แล้วเดินไม่เหนื่อยไปไหนไม่เหนื่อย อ้าวเราทำงานได้เหมือนเดิมแล้วนี่ มันแปลกมันมันมันลืมไปเลยนะคะทุกท่าน ลืมไปเลย ก็เลยตัดสินใจไปตรวจที่คลินิกอีกเหมือนเดิม ความเสี่ยงทุกอย่างไม่มีค่ะ ดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกท่าน แต่ก่อนอื่นเราต้องเชื่อเชื่อมั่น และศรัทธาในผลิตภัณฑ์ที่เรา จะนำมาใช้นะคะ เชื่อมั่นศรัทธาเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือ ศรัทธา เพราะตัวดิฉันเองเป็นคนที่ชอบสมุนไพรอยู่แล้วพอเจอแบบนี้ พอดีขึ้น เริ่มส่งต่อส่งต่อปุ๊บ เขาก็ไม่ลังเล เอาจากเราไปทานพอไปไปทานปุ๊บจะมีเคส มะเร็งปากมดลูก นะคะนี้เริ่มแรกเลยมะเร็งปากมดลูก จะลามไปที่ลำไส้เคสนี้ก็หนัก ถ่ายออกมาเลือดเป็นริ้มเลยค่ะ เขาบอกว่า ลำไส้กรอบ เพราะ โดน คีโมแล้วก็ฉายแสงมันจะทำลายเซลล์ พอพี่เข้าไปทานการถ่ายไปเลือดก็เริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆ จนพี่เขาดีขึ้นเป็นปกติ เคสของตัวดิฉันเองมันจะมีแต่เคสมะเร็งหนักๆทั้งนั้นนะคะ ก็มะเร็งโพรงจมูกอยู่ที่ชัยภูมิก็เหมือนกันเคสนี้บอกว่าเหมือนสวรรค์ลงมาโปรด อันนี้ยอมท่านว้าวมากสุด ส่งส่งต่อเรื่อยๆมีทีมงานเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เห็นเงินเข้าเรื่อยๆเราก็แปลก ก็เริ่มศึกษาอะไรทีนี้ เป็นยังไงเงินมาแบบไหน ระบบของท่านเป็นยังไงอันนี้ตอนแรกไม่รู้เลย พอรู้แล้วตัวสุขภาพตัวเองเป็นแบบนี้คงจะทำงานเหมือนเดิมไม่ได้ก็เลยมาศึกษาเรื่อยๆ จนเดี๋ยวนี้ทีมงานเริ่มเติบโต เริ่มเริ่มเติบโตเริ่ม มีคนเยอะนะคะก็ขอให้ ทุกท่าน ที่อยู่ในห้องนี้เข้ามาในวันนี้ สี่สิบเอ็ดท่านนะคะ ก็ขอให้เชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือแล้วก็ศรัทธาในผลิตภัณฑ์ของเราเพราะท่านประธานเอามาให้มีแต่เกรดพรีเมียมทั้งนั้น นะคะเพราะตัวดิฉันเองทดทดลองทดลองทาน ทุกตัวแล้ว ว้าวทุกอย่างว้าวทุกตัวนะคะ ฝากทุกๆท่านอย่าให้เป็นเหมือนตัวดิฉันต้องเป็นแล้วค่อยมาดูแลนะคะ ขอให้ดูแลก่อน ดีที่สุดนะคะทุกท่าน ดูแลก่อน แต่ถึงตัวตัวดิฉันเองจะเจอช้าก็ถือว่าเป็นความโชคดี เพราะสุขภาพของตัวดิฉันดีแล้วก็แถมก็ยังมีรายได้อีก นะคะ ก็ขอบพระคุณท่านประธานเตือนใจมาลอย มากๆที่นำผลิตภัณฑ์มาให้ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ทุกทีมงาน ที่ส่งต่อให้ตัวดิฉันเองสามารถเรียนรู้ได้ ขนาดนี้เนาะ ก็สุขภาพดีนะคะไม่มีขายใครอยากได้ก็ต้องมาที่ ที เจ แปดเก้า Product จำกัดเท่านั้นค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ